สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่อีกครั้งหนึ่งครับ ใน map ของ Anime Ranger X ครับก็วันนี้ครับมีอัปเดตใหม่ครับน้องๆก็เป็นอัปเดตที่เป็น Ranger ครับตัวใหม่ซึ่ง วันนี้ครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนน้องๆครับ เอ เอฟ เค ครับสอนน้องๆ เอ เอฟ เค นะครับในการเล่นโหมดใหม่ครับที่เขาเพิ่มเข้ามาก็คือโหมด Ascension Event ครับก็คือโหมดที่เราจะต้องไปล่าแคปซูลครับไปฟาร์มแคปซูลตัวนี้ครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเนี่ยครับแคปซูล Ascension แคปซูลตัวนี้เลยครับนี่น้องๆนี่ตัวนี้เลยครับซึ่งแคปซูลตัวนี้ครับน้องๆน้องๆจะสุ่มนะครับแล้วก็ได้ของหลายอย่างก็คือจะได้พวกอ่าของที่เป็นพวกเกียร์นะครับเกียร์ที่เป็นของวาเลนไทน์แล้วก็เกียร์ที่เป็นของอ่าคาเนกินะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยที่เราจะได้ในนี้นะครับก็คือจะได้พวกอ่าพวกเพชรต่างๆนะครับแล้วก็พวกนิ้วต่างๆแล้วก็เราจะมีตัวละครครับในนะครับในแคปซูลตัวนี้นะครับซึ่งจะอยู่ในแคปซูลตัวนี้เลยครับน้องๆก็จะหาได้เลยครับก็คือจะมีตัวละครนะครับทั้งหมดสองตัวก็คือตัวละครอย่างแกบบี้ตัวนี้ครับนี่ตัวละครตัวนี้เลยครับซึ่งเราจะได้นะครับเราจะได้ในแคปซูลตัวนี้ครับซึ่งตัวแกบบี้ก็มีตัว shiny ด้วยนะครับน้องๆแล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งครับก็คือตัวละครอย่างโรฮานนะครับตัวละครอย่างโรฮานเองนะครับเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับเพราะว่าในเนี้ยไม่รู้มันใช้ชื่อว่าอะไรนะเดี๋ยวแป๊บนึงผมหาให้น้องๆดูแล้วกันนะครับว่าตัวละครตัวนี้นะครับมันชื่อว่าอะไรอ่าเนี่ยตัวละครตัวนี้ครับอาร์ติสตัวนี้นี่ตัวละครตัวโลฮานซึ่งเราจะได้จากแคปซูลตัวนี้เท่านั้นนะครับอ่ะคราวนี้ครับอาจจะผมจะมาเปิดให้น้องๆดูเลยว่าผมไปฟาร์มมาแล้วนะครับก็คือแคปซูลตัวนี้มันก็จะใช้วิธีการอย่างนี้เลยเราก็เปิดออกมาอย่างเงี้ยครับนี่เห็นไหมเราก็จะได้ตัวละครอย่างโรฮานครับนี่เห็นไหมได้สองตัวเลยเห็นไหมครับนี่แล้วก็จะได้พวก BlueStacks ต่างๆนะครับได้ตัวอ่าเวก้าพังนะครับแล้วก็ได้เพชรนะครับแล้วก็ได้พวกโกนะครับแล้วก็เนี่ยเราก็จะได้ Reaper Capsule ตัวเนี้ยจะเป็นแคปซูลที่เป็นเกียร์นะครับน้องๆจะเป็นแคปซูลที่เป็นเกียร์นะครับแล้วก็ได้พวก Soul Fragment ต่างๆนะครับได้ reroll นะครับได้พวกนิ้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับเราก็จะได้ประมาณพวกเนี้ยอ่ะคราวนี้น้องๆครับก็ในโหมดใหม่นะครับ Ascension Event ตัวนี้นะครับพี่จะใช้ตัวละครอย่างอ่าตัวละครอย่างโจลูโนโจบาน่าครับแล้วก็ตัวละครอย่างลูซี่นะครับตัวละครอย่างตัวละครอย่างกีฟีดครับตัวละครอย่างมังกรโอเมก้าเชรอนครับตัวละครอย่างกิลกาเมสครับแล้วก็ตัวละครอย่างดิโอโอเวอร์เฮเวนครับตัวละครตัวนี้เลยนะครับโดยนะครับ พี่จะใส่เกียร์ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องๆดูนะครับ อ่ะ เรามาดูเกียร์ของโจโลโนโจบาน่านะครับ เกียร์ของโจโลโนโจบาน่านะครับ พี่จะใส่เป็นเกียร์ตัวนี้เลยทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือจะทำให้โจโลโนโจบาน่าไม่ต้องอัพแล้วนะครับ ตีเป็นศูนย์วินะครับ ก็คือจะให้โจโลโนโจบาน่าแปะ debuff รัวๆนะครับ แล้วก็ตัวละครอย่างลูซี่เองนะครับ ตัวละครอย่างลูซี่เองนะครับ ก็จะทำให้แปะ debuff เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ตัวลูซี่เองเนี่ย เราจะให้แปะ debuff ให้เป็นนะครับ ตีติด critical อ่า ซึ่ง passive ของตัวอย่างลูซี่เองเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เกิดนะครับ การตีนะครับ เพิ่ม damage ที่เป็น ability ต่างๆนะครับให้มันให้มันเพิ่ม critical เข้ามานะครับ แล้วก็ตัวละครอย่าง กริฟฟิธครับ ผมใส่เป็นตัวนี้เลยเนี่ยครับ Domain of Love นี่ ตัวนี้ก็คือเอามา buff เฉยๆนะครับ เราใส่เป็นเกียร์อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวละครอย่าง โอเมก้าเชลรอนครับ นี่ใส่เป็นตัวนี้ครับ นี่รายละเอียดตามนี้เลยครับ อันเนี้ยสองตัวเนี้ยครับกีฟิสกับโอเมก้าเชลรอนเนี่ยเราเอามาประกอบในการลงเล่นเฉยๆครับ เอามาช่วย buff ระยะอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ buff damage แล้วก็ตัวละครที่สำคัญก็คือตัวละครตัวนี้ครับ ตัวละครอย่างนี่เลยครับกิลกาเมสของเราครับ ตัวละครอย่างกิลกาเมสจะใส่เป็น curse ที่เป็นตัวนี้เลยครับ แล้วก็ตัวเนี้ยนะครับพี่ใส่เป็น curse ที่พี่จะเน้นตัว ability cooldown นะครับ แล้วก็บวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าใส่เป็น curse ตัวใหม่นะครับ curse ตัวเนี้ยนะครับ มันจะได้แค่ได้แค่ cooldown ของ ability เท่านั้น คือพี่อยากได้ damage ด้วยนะครับ แล้วก็ที่เป็นตัวเนี้ยมันมันได้ ability ก็จริงครับ แต่มันได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ พี่อยากได้ที่เป็น ability ที่เป็นตัวนี้เลยนะครับ นี่เลย ให้มันเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับน้องๆ อ่ะ คราวนี้เรามาดูตัวละครอย่าง Dio ตัวละครอย่าง Dio เนี่ยจะกลับทางกันครับ ผมจะใช้เป็นดาบตัวนี้ครับ เป็นดาบกูลนะครับ เนี่ยก็ใช้ curse ตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนิ้วกันครับน้องๆ เดี๋ยวเราไปดูนิ้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปดูนิ้วกัน อ่ะครับ คราวนี้เรามาดูนิ้วครับ ตัวนิ้วของโจโลโนโจบาน่าครับ พี่จะเน้นนาฬิกาทรายเป็นหลักนะครับ แล้วก็นิ้วของลูซี่เอง พี่ก็จะเน้นนาฬิกาทรายเป็นหลักครับ ให้แปะ debuff รัวๆนะครับ แล้วก็ตัวละครอย่างตัวนี้เลยครับ ตัวละครอย่างตัวนี้ก็จะเน้นนาฬิกาทราย ตัวเนี้ยไม่ไม่ต้องเน้นอะไรเยอะมากครับ เพราะว่าเอาเราเอามาช่วย buff เฉยๆ แล้วก็ตัวละครอย่างโอเมก้าเชลอนครับ เห็นปะก็ไม่ค่อยเน้นอะไรมาก เน้นพวกนาฬิกาทราย เน้นพวก cooldown แล้วก็ตัวละครที่เราจะต้องเน้นคือตัวละครตัวนี้ครับ ตัวละครอย่างกิลกาเมส เราจะเน้นนาฬิกาทรายกับดาบม่วงครับ อ่า ประมาณนี้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ก็คือตัวละครอย่าง Dio Over Heaven เราจะเน้นเป็นนาฬิกาทรายกับดาบม่วงเหมือนกันครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในอีเวนต์กันเลยครับว่าวิธีการที่เราจะเล่นนะครับ วิธีการที่เราจะเล่น เราต้องมีการอัพตัวไหนบ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ อ่าเห็นไหมในโหมดนี้มันจะมีการ drop ของตัวเนี่ยโจสุเกะนะครับก็คือกราฟบี้นะครับแล้วก็มีแคปซูลที่เป็น Ascension Capsule ครับที่จะ drop ในด่านนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็น้องๆคนไหนที่ยังไม่มีพวกของอะไรต่างๆนี่ก็ สามารถไป หาเกียร์ก่อนก็ได้ครับหรือมาลงอีเวนต์ไว้ก่อนครับจบช้าไม่เป็นไรครับแต่อีเวนต์เนี้ยมันจะแจกเกียร์ด้วยนะครับมันจะแจกเกียร์ด้วยซึ่งผมถือว่าโอเคเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า วิธีการเล่นของเราก็คือนะครับเราก็ จะนะครับจะมาใช้ passive ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับน้องๆนี่ เราจะอัพแค่ตัวละครอย่างกิลกาเมสแล้วก็ตัวละครอย่าง Dio Over Heaven เท่านั้นครับนี่เราจะใช้แค่ตัวละครสองตัวนี้เลยครับในการเล่น อ่าเห็นไหมครับ นี่เลย ตัวละครอย่าง Dio เนี่ยได้ทำการ rework มา ต้องบอกว่าโหดมากๆครับน้องๆนี่เห็นไหม ดูดิครับดู damage ครับนี่ขนาดยังอัพไม่เต็มนะครับ ตัวละครอย่าง Dio เห็นไหมฮะแล้วก็ตัวละครอย่างกิลกาเมสของเราเองนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับตัวละครอย่างกิลกาเมส ถือว่าโหดเอาเรื่องเหมือนกันครับเห็นปะ นะครับอ่ะเรามาดูครับเห็นปะพอเราอัพตันขึ้นมาแล้วจะสังเกต damage ไหมน้องๆเห็น damage ไหม เห็นไหมครับระหว่าง Dio กับ กิลกาเมส เห็นไหมครับ จะอยู่ค่าที่ใกล้เคียงกันมากครับ นี่ แล้วก็บอสเองนะครับบอสเองเนี่ยจะมีเลือดอยู่ทั้งหมด สี่ร้อย บี นะครับบอสเองจะมีเลือด สี่ร้อย บี ครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับก็ เราต้องระวังกันหน่อย นะครับตอนช่วงแรกก็ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับเลือดก็จะอยู่ที่จบที่อยู่ประมาณสัก อ่าหนึ่งนาที ยี่สิบกว่าๆอย่างเงี้ยครับเห็นป่ะฮะก็จะจบที่ประมาณสักหนึ่งนาทียี่สิบ ยี่สิบห้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบสองกันครับ เรามาดูรอบสองกันมันจะอยู่ที่การ buff ของลูซี่แล้วก็การแปะ debuff ของตัวละครอย่าง โจลูโนโจวาน่าด้วยนะครับ นี่เป็นเทคนิคเลย ซึ่งถ้าเอาตัวละครอย่างซองจินวูมาเนี่ยถามว่าก็ก็ใช้ได้เหมือนกันครับแต่ เราจะมาอาศัย passive ของตัวละครสองตัวเนี้ยนะครับนี่ passive ของตัวละครอย่างกิลกาเมสเองนะครับแล้วก็ passive ของตัวละครอย่างตัวนี้เองซึ่งต้องบอกเลย passive เรียงกันกระจายครับอ่า เรียงกันเลยเอาง่ายๆก็คือสองตัวเนี้ยนะครับดีที่สุดแล้วนะครับในการที่เราจะมาเล่นในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับก็คือประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆซึ่งน้องๆจะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมครับ ค่าเงินในการ อัพตัวละครตัวนี้ครับเห็นไหมฮะมันก็ยังอัพไปเรื่อยๆซึ่งถ้าเราเพิ่มตัว damage มาเยอะเกินไป นะครับมันก็จะทำให้ค่าอัพของเรามัน มันเพิ่มขึ้นและจำนวนเงินจะเพิ่มขึ้น อาจจะทำให้เราจบช้าขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือเราจะสังเกตตรง time และตัวนี้ได้นะครับ คือเราจะต้องได้ สองร้อย บี ก่อนเวลาเหลือ เจ็ดร้อย นะครับ มันจะสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ก็จะจบที่ประมาณ หนึ่ง นาที สิบแปด บ้าง หนึ่ง นาที ยี่สิบ บ้าง อะไรประมาณเนี้ยนะครับ เนี่ยเห็นปะก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เห็นไหมครับน้องๆ เห็นไหมหนึ่งนาที ยี่สิบ นะครับ ต้องบอกว่าถ้าใครไม่มีลูซี่ ใครมีตัวละครอย่างโกจิต้าลิงแดงเนี่ย สามารถเอามาแทนลูซี่ได้ครับ อันนี้ก็คือผมใช้เซตที่น้องๆสามารถไปหาได้นะครับ ส่วนใครที่ไม่มีตัวละครอย่าง ตัวนี้ครับกิลกาเมสเนี่ยก็จะจบช้าขึ้นมานิดนึง แต่ผมว่าเราก็จบช้าไม่เป็นไรครับ อาศัยว่าจบจบไว้ก่อนนะครับ ไม่ไม่ต้องไปซีเรียสในเรื่องนี้นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมากมายนะครับ วิธีการเล่นก็จะประมาณนี้ครับ น้องๆก็เอาตัวละครอย่างกิลกาเมสแล้วก็ตัวละครอย่างดีโอนะครับ เอามาเป็นตัวละครที่เป็น damage หลักนะครับ แล้วก็ สอง ตัวละครอย่างตัว buff ก็คือตัวละครอย่างเทพเจ้ามังกรโอเมก้าเชลรอนนะครับ แล้วก็ตัวละครอย่างกีฟิตเองนะครับ เป็น สอง ตัว buff แล้วก็ตัวที่เอามาเป็น support แปะ debuff ก็คือจะเป็นตัวละครอย่างลูซี่นะครับ แล้วก็ตัวละครอย่างโจลูโนโจบาน่าก็ประมาณนี้ครับ อัพตัวละครแค่ สอง ตัวเท่านั้น เห็นไหมครับ อัพตัวละครแค่ สอง ตัวเท่านั้น แล้วก็ตัวค่าของ ability นะครับ เราจะสังเกตว่ากิลกาเมสมันจะมีการสลับ ability ที่ได้รับการ buff นะครับ ก็เดี๋ยวเราคอยดูนะครับ มันจะมี ability ที่ได้รับการ buff เห็นไหมครับ มันจะขึ้นไปเป็น สี่จุดสี่เก้า บี ได้เลย เห็นไหมครับ ดีดขึ้นทีก็จะจบที่ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับน้องๆ วิธีในการ เอ เอฟ เค นะครับ อีเวนต์ใหม่ครับ Ascension Event ก็จะใช้ตัวละครประมาณนี้ ก็หวังว่าน้องๆทุกคนคงจะนะครับนำตัวละครที่นำไปใช้แล้วก็หากใครไม่มีตัวเกียร์อะไรใหม่ก็สามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้ ก็ฝากน้องๆทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ